วันนี้เราก็อยู่กับร้าน Hippo Audio Outlet จังหวัดร้อยเอ็ดครับวันนี้ผมก็จะมีนะครับสินค้าดีๆนะครับเป็นโปรโมชั่นในร้าน Hippo Audio ของเรา ซึ่งมีลูกค้านะครับ FC ขอกันเข้ามาบอกว่าตอนนี้ทางร้านฮิปโปของเรามีสินค้าอะไรบ้างที่ทำโปรโมชั่นนะครับตอนนี้ก็อยู่ด้านหลังกับผมนะครับก็จะมีนะครับในส่วนของแบรนด์ Hippo Audio ของเรานะครับผมไม่ว่าจะเป็นนะครับในเรื่องของ EQ ก็มีนะของแบรนด์ Hippo Audio ของเราครับ EQ เป็นรุ่น VQ 231นะครับนี่ VQ 2 ชั้นนะครับ31 band ไม่ว่าจะเป็น cross นะครับผม cross ก็เป็นแบรนด์ของ Hippo Audio เหมือนกัน รุ่น CE 234 XL ก็มี นะแล้วก็มี Power Amp ครับ Power Amp ก็จะเป็นตัว HP 4400 นะครับซึ่งเป็น Power Amp 4 Channel นะครับ Class AB นะครับตัวนี้ก็หม้อแปลงเทอร์ลอยในส่วนของ Mixer นะครับก็เป็น โปรโมชั่นนะครับตัวนี้เป็นโปรโมชั่นนะครับผมเป็นของ mixer tada นะครับก็มีด้วยด้านบนก็จะเป็น rack นะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นทั้ง rack ทั้งชุดเครื่องนะครับผมก็ขายในราคาพิเศษกันเลยนะครับฝั่งนู้นก็ rack นะครับสำหรับสินค้าภายใต้แบรนด์ Hippo Audio ของเรานะครับจะมีอยู่นะครับ EQ Cross Power Amp นะครับผมแล้วก็มีโปรโมชั่นอะไรบ้างนะครับสำหรับด้านบนนะครับอย่างที่เราเห็นนะครับก็อันนี้ก็จะเป็น rack นะครับ rack นี้จะได้ก็ต่อเมื่อนะครับซื้อ Power Amp นะครับในราคา 1,500 บาทของแบรนด์ Hippo Audio ของเรานะครับใช้สิทธิ์แลกซื้อนะครับในราคา 899 บาทนะครับผมได้ rack 8U ลึก 17 นิ้วนะครับซื้อ Power Amp นะครับตัวนี้นะครับ4 Channel นะครับใช้สิทธิ์แลกซื้อ rack นะครับ rack ปกติตัวนี้ก็อยู่ประมาณ 1,800 1,900 นะ rack ตัวนี้ถัดมาครับเป็นชุดเครื่องพลังแรงนะครับตัวนี้ก็มันจะมีมิกเซอร์ด้วยมิกเซอร์ก็จะเป็นของ tada รุ่นนี้นะ นี่โปรโมชั่นของมันนะครับชุด rack นะครับชุดนี้พร้อมมิกเซอร์พร้อมอุปกรณ์นะครับ cross Power Amp rack ราคาอยู่ที่ 14,990 บาทนะครับนี่นะครับจากปกติราคาอยู่ที่ 16,000นะครับผม 16,000 กว่าบาทนะครับผมอันนี้ก็เป็นโปรโมชั่นนะครับผมสำหรับ ในตอนนี้นะครับ ซื้อชุด rack นี้เลยนะครับคุ้มนะครับไปขับใช้งานได้เลย ถัดมาครับฝั่งนี้ก็จะเป็นสิทธิ์แลกซื้อเหมือนกันซื้อ Power Amp นะครับในราคา 1,500 บาทนะครับเป็นของโปรดิวของเรา4 Channel ก็ใช้สิทธิ์แลกซื้อ rack 6U ลึก 17 นิ้วในราคา 699 บาทนะครับ ด้านล่างนะครับก็เป็นสิทธิ์แลกซื้อเหมือนกัน เป็นมิกเซอร์นะครับผมก็คือซื้อ Power Amp นะครับเมื่อซื้อ Power Amp นะครับของ Hippo นะครับตัว4 Channel ใช้สิทธิ์แลกซื้อมิกเซอร์1ตัวนะครับในราคา 999 บาทนะครับ999 บาท ปกติราคามิกตัวนี้ก็อยู่ประมาณ 1,900 นะครับถัดมาครับนี่เลยนะครับก็เป็นป้ายโปรโมชั่นใหญ่ๆนะครับแลกซื้อสินค้าพิเศษนะครับผมเมื่อเราซื้อนะครับPower Amp 4 Channel รุ่นนี้นะครับในราคา 1,500 บาทไม่ว่าเราจะใช้สิทธิ์แลกซื้อนะครับว่าจะเป็น rack นะครับ899 บาท 8U ลึก 17 นิ้ว ใช้สิทธิ์แลกซื้อ cross นะครับรุ่น CE 234 Hippo Audio นะครับในราคา 499 บาท แล้วก็ rack นะครับ 6U ลึก 17 นิ้วนะครับผม ในราคา 699 บาทนะครับแล้วก็แลกซื้อมิกเซอร์ในราคา 999 บาทนะครับผมอันนี้ก็เป็นโปรโมชั่นนะครับช่วงนี้นะครับของทางบริษัทฮิปโปออดิโอของเรานะครับลูกค้าท่านไหนที่เข้ามาชมแล้วสนใจตัวไหนก็สอบถามกันได้นะครับผมก็ คุ้มๆนะครับผมก็ในราคาที่ไม่แรงนะครับมาจัดโปรโมชั่นให้พี่ๆน้องๆได้ชมกันชาวเครื่องเสียงสนใจตัวไหนก็สั่งซื้อได้ครับทางร้านฮิปโปออดิโอของเรานะครับก็ไม่ว่าจะเป็นนะครับสั่งซื้อทางเพจก็ได้นะครับหรือใน Lazada Shopee ก็มีสะดวกช่องทางไหนก็สั่งซื้อตามช่องทางนั้นได้เลยนะครับหรือสะดวกมาหน้าร้านก็ยินดีครับได้ลองได้ test ด้วยนะครับผมก็ได้พูดคุยกันนะครับผมก็ลองเข้ามาดูกันได้ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับก็ขอแนะนำนิดนึงนะครับผมช่วงนี้ก็เพจปลอมนะครับก็มีด้วยนะครับให้ระวังนิดนึงนะครับในการโอนเงินนะครับ โอนเงินนะครับก็ระวังกันด้วยนะครับชื่อบัญชีก็ต้องบริษัทฮิปโปนะครับผมเท่านั้นนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมโอเคครับใครที่เข้ามาชมแล้วก็ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับคลิปนี้ก็ผมช่างพองลาไปก่อนพบกันใหม่ที่หน้าครับผมสวัสดีครับ